ค่ะ รำเรียบร้อยเนาะค่ะ รำถวาย หรือว่าแม่ครูไปจัดเนาะค่ะ ไปจัดงานมื้อวานนี้วันที่ 28 นะคะ
ครับ
วันที่ 28 มีนานะคะ ให้ว่างานราบรื่นนะคะ ยามมื้อเช้าก็แห่ต้นผ้าป่าพร้อมกับกลองยาวม่วนขนาดนะคะ
ครับ
พร้อมกับ FC สายบุญค่ะ ร่วมบุญมาทั้งไกลทั้งไกล แล้วก็มาเฮ็ดโรงทานนะคะ ของขายเหี้ยนค่ะ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ
ครับ
สองหม้อหมดแม่นบ่
จ้ะ
ขายดีแล้วเพิ่นปวดว่าซั่น
200 กว่าถ้วยเพิ่นว่า
ว้า โธ่
ครับ
200 กว่าถ้วยแล้วแม่ครูก็ไปให้เพิ่นเฮ็ดปิ้งไก่น้อยเนาะ
ปิ้งไก่
แอดฮอดบ่ได้กินครับ บ่ได้กิน
บ่แม่นบ่เป็นพันธุ์ใหม่พุ่นเด้อ
เห็นแต่โต๊ะ
<laughs> มันเป็นพันธุ์ใหม่ที่เพิ่นว่า อันปิ้งไก่อาลักคนมาสามรอบก็มี <laughs> แต่ว่าก็แซ่บๆ
<laughs> ครับ
เนาะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ค่ะ
ครับผม
ได้ซิมอยู่ เพราะว่าแม่ครูก็สั่งไว้ค่ะ ก็เอาไว้ให้นางรำซิมนำ ให้ว่าโรงทานไอติมนะคะ สิเป็นไอติมของหลวงพ่อเสียงน้อยเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำ ร่วมบุญนำ เพิ่นก็ได้โชคได้ อันลอตเตอรี่ที่เพิ่นไปขายให้ได้รางวัลที่
รางวัลที่
5 พุ้นน่ะ
โอ้ ปู่เสียงน้อย
ค่ะ เพิ่นอยู่วัดบ้านมืดนั่นล่ะ
โอ้นั่นนะครับ
เพิ่นลอตเตอรี่ลาวได้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นค่ะ เพิ่นได้รางวัลที่ 5 ลาวก็เลยร่วมเฮ็ดยอด อัน ยอดเจดีย์นำเนาะค่ะ
ยอด
ครับ
ฉัตรยอด
ร่วมบุญตลอดนะครับ
ค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาตลอดนั่นล่ะค่ะแต่ว่าเทื่อละเล็กละน้อยเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นเป็นพระสงฆ์องค์พระเจ้า แต่ว่าเพิ่นก็ศรัทธาปู่ค่ะ เพิ่นก็อยู่หั่น เพิ่นก็ขออันนั้นขออันนี้นำปู่เรื่อยล่ะค่ะ เพิ่นก็สิมีแนวใดของเพิ่น จับสลากกินแบ่งรัฐบาล เพิ่นก็ได้บักไอ้หนึ่ง โอ้ รางวัลที่ 5 เนาะ ก็ถือว่าดี 20,000 ค่ะ สองใบก็ 40,000
ครับ ก็ถือ โอ้ สวยได้แล้วเนาะ เลขหกตัวเนาะ
เลขหกตัว ครับ ส่วนสิได้ แม่ครูก็เคยถืกมาแล้ว แม่ครูถืกรางวัลที่เท่าไหร่ก็ที่ 3
ที่
มี 4 มี 3
ที่ 3 กับ 5 ใบ
แล้วก็มีรางวัลที่ 5 ก็เคยถืก
ครับ
แต่ว่าบ่ทันเคยถืกแต่รางวัลที่ 1 แม่ครูอยากลองถืกลองเบิ่งจังหวะเนี่ย <laughs> แต่ว่าเคยถืกรางวัลที่ 5 นะคะ เป็นชุดชุดห้าใบนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็เคยถืกรางวัลที่ 3 ที่ 4 นำนะคะ แต่ว่าเหลือรางวัลที่ 1 นะคะ ก็อาจจะเป็นงวดนี้ ค่ำคืนแม่ครูก็ได้รำเนาะค่ะ ให้ว่าลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ มีแม่พิมพ์ใจเพชรพระลานชัย พร้อมกับสาธิตทองจันทร์ โอ้ เสียงดีค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ได้เนาะ เพิ่นก็รำดีค่ะ เป็นราชินีหมอร้องหมอลำค่ะ ถ้ามีโชคมีหมานอีก แม่ครูก็สิจัดอีกนะคะเด้อ ให้ FC สายบุญซุมบ่ เพิ่นบ่เคยมาน่ะ
จ้ะ
เพิ่นสิได้มาร่วมว่า เฮาอิ่มอกอิ่มใจนะคะเนาะ ทำบุญแล้วก็มีโรงทาน แล้วก็หว่านโปรยทาน เพิ่นเฮ็ดโปรยทานมาเพิ่นก็ได้บุญหลายเด้
จ้ะ
เฮ็ดให้คนมีความสุขรื่นเริงแม่นบ่เอาไปหาบกะตาหนึ่งพูนๆ
ครับ
แล้วก็หว่านก็ยังบ่พอกันค่ะ ม่วนหลายเนาะ ใกล้หมดไปโปรยทานเนาะ ยังหลายเติบอยู่แม่นบ่
ครับ FC ก็ฝากมาเรื่อย
ค่ะเพิ่นฝากมาเรื่อยนะคะมันเลยบ่บกจักเทื่อ ก็มีพ่ออีหยังก็พ่อจำลองเนาะค่ะมื้อวานกับแม่นฤมลมื้อวานเพิ่นแก่น้ำมารถหนึ่งนะคะทั้งน้ำทั้งปัจจุปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเทิงข้าวเทิงน้ำเทิง
ครับผม เป็น
มีฮวกมีไก่มี
มีข้าวหลายอย่างครับ
มะพร้าวเนาะค่ะเพิ่นว่า6เดือนมาหาปู่เทื่อหนึ่งค่ะเพิ่นก็ถวายปัจจุปัจจัย
น้ำก็100แพ็คคุณได้ไหมครู
แม่นเพิ่นก็ถวายปัจจุปัจจัยมื้อวาน 20,000 บาทนะคะก็สาธุอนุโมทนาสาธุบุญไปนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
โอ้สาธุสาธุครับ สาธุครับ
ให้ราบรื่นสุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำแม่ครูแม่ครูก็ภาวนา งวดนี้แม่ครูก็สิเว้ากับปู่คักๆอยู่เพราะว่าลูกหลานบาดเจ็บหลายโพด
ครับ
<laughs> บ่แม่นแต่ลูกหลานแม่ครูคือกันค่ะแม่ครูก็หนักเนาะค่ะงวดนี้ก็หนักคือกัน แต่ว่าก็บ่เป็นหยังปู่ว่าบ่ต้องไปซีเรียสแล้วว่าเพราะว่าบุญเฮาห่างเที่ยเฮาทำบุญก็จริงแต่ว่ามันมาบ่ทันฮอด คือเพิ่นเฮาหยุดชะงักไว้ซะก่อนแล้วก็ ปล่อยไว้ซะก่อนแล้วต่องวดเพิ่นก็ให้ว่าหางวดสิพลาดงวดหนึ่งจังซี้ของปู่แม่ครูก็สิเป็นจั่งซั้นตลอด
ครับ
ค่ะว่าหั้นก็ถูกเรียงกันมานะคะ แต่ว่าก็แม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อก็
ครับผม
ได้ยินนำกันนี่ล่ะค่ะบางคนเห็นบ่9779เนาะ
ครับ
แฮ่งเป็นตาถูกค่ะเว้าจนปากเปียกปู่ก็ได้ลูกหลานก็ยังบ่ได้อยู่ อันนี้เราบ่ต้องไปน้อยใจแล้วก็บ่ต้องไปท้อแท้เพราะว่าถือว่า เป็นนำดวงนำศีลเราเนาะค่ะเป็นนำบุญเรามาบ่ทันฮอด ทำใจนะคะอันนี้นายลิขิตมะไลคำเนาะค่ะนส.พัชราภรณ์มะไลคำเนาะค่ะขอร่วมสะสมสร้างบุญจากชัยภูมิบ่
ครับ FC เพิ่นมารวมอยู่เมื่อวานนะครับ ครับผม
อ๋อจากชัยภูมินะคะจำนวน 3,000 บาทนะคะ
ครับเมื่อวานเพิ่นมารวมอยู่
เพิ่นมาหมู่บ้านฝากน้ำยิ้มไว้แม่นบ่
ครับผม
ค่ะเพิ่นอยากเอาขึ้นให้ปู่ซะก่อน
ครับ
ให้ผ่านปู่แล้วก็ผ่านปู่ผ่านแม่ครูแล้วก็จั่งสิได้เอาปัจจุปัจจัยไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทุกบุญเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
หลายผู้หลายคนบัดนี้ก็สิได้ นิมนต์ปู่นะคะ พูดอันเมื่อวานเนี่ย จากไสสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนะโมโตชิวะคังพุทธพุทธังพุทธังจิตติปฏิปัติสวะ รับปัจจุปัจจัยลูกหลานในสุขให้ลาภให้สุขให้ลาภให้ลาภให้เด้อให้เจ็บ
เทสฮัลโหล เทส หนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ นับก็เกินคือสักเรื่อง
ครับบ่เกิน4ติปู่
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่เมื่อคืนเรื่อง
ครับปู่
เขาเคยเขียนมั้ง
<laughs>
นึกมนตาผู้ตาชื่อสุดหล่อเอื้อมเป็นขยุ่มขยื้อเอื้อม
ครับ ครับยิ้มคือกันล่ะปู่
พอเราวิ่งเรื่อง เมื่อคืนนี่ป้า ไร่หูไร่ตาเรื่องเห็นบ่
ครับถือใจปู่ลีบ่ล่ะปู่
บืบว่าบืบว่าป้า ปูที่ว่าจะพักค่อยเกิดมา90ชาตินี่แหละว่าค่ะ
90ศาสตร์ติปู่
โหจะเห็นมวลกับมวลผลมวลเกิด ว้าเมื่อเขาเคยกันได้ ช่วงขืนหอเมื่อสวรรค์ได้ว่าค่ะ แสงไฟน่ะเริ่ม
ครับปู่
ชม ปูตาเราคุยว่าค่ะ เริ่มบ่แล้วหรอกเริ่ม
บ่แล้วติปู่
อยากเบิ่งอีก ถึงบ่พอว่า พ่อบ่หนาไปเสนอเรื่อง เสนอแล้วเขาต้องได้สนองนะเรื่อง
ครับปู่
ปูนี่บอกว่าป้าดถือใจถือใจคักถือใจอีนั่งหลาพ่อถือใจ ไม่คู่ไม่เคยถือใจพ่อเธอว่าขันว่าเรื่อง
ครับปู่
ถ้าอ่อนไหน บอกจักไฟวืบว่า บอกจักนั่งฝ่านั่งสวรรค์เตียงโตขึ้นมา ขาเป็นขาเริ่ม
ครับปู่
เอวเป็นเอวหน้าอกเป็นหน้าอก พ่อเห็นพ่อเฉลียวเริ่ม
<laughs>
พ่อไว้หลังมึงก็เริ่ม
ครับ
ปูนี่กับเครื่องหมากตัวตัวโอ้น้ำลายเริ่ม
ครับ
ข้ามหมากไหล
<laughs>
คือเบิ่งสภาพเริ่ม โอ้ เป็นก็คือโบ้พวกเขาเขาอ่อนเล็กน้อย
แม่ครูเอาแพร่ไปให้ถือใจปู่ลีบ่ล่ะปู่
ว้ายกับมัดเอวเต้นรู้ว่าเห็นถึงปากบากรู้มาขึ้น
อืมครับ
ว้ายปูเรื่องเกินขิงนิ่งผู้ใดเริ่ม
ครับ
บ่เชื่อเลย
<laughs>
ป่าที่โค มาคือไก่พ่อคักเถอะว่ากัน เจ้าที่เจ้าขันเจ้าใบเจ้าท้องมาคู่กราบคารวะ ขอพ่อชิงสักคลิปขอชาวเวททุกวันอย่าให้ฝนตกขอให้งานราบรื่นอย่ามือการตีกันให้มือตะมวนว่ากันมาคู่ว่า
ครับปู่
ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ได้ทุกอย่างคือมาคู่ขอฝนก็ไม่ตกเนาะ
ครับปู่
ตีกันก็ว่าตีไม่เริ่ม
ครับ
เต้นก็เต้นมวนมือจะลูกจะหลานพอ มือจะปูตาก็ปูเรือมัวด้วย
<laughs>
เยี่ยม
ครับ
คันมันเยี่ยมเห็นโอ้ยพอเขาเป็นหลายคือว่าอยู่เนาะ
บุญ บ่มีบุญเห็นปู่ดอกปู่ครับ
เยี่ยม เยี่ยม พอถูกบอกความรักอันนี้
ความลับไหนครับปู่
ปูเรือคือผ่าเพื่อขาด
<laughs>
เยี่ยม
ครับ
เบิ่งคักหลายสูบยาเบิ่งไปเบิ่งมาเยี่ยมฉีดยาเชื่อใช้ผับเอ๊ะ ข้อหูมือไง
ครับ
บาบบาบว้ายไฟไหม้เจ้ามันบอกพอว่าลุกโว้โว้ขึ้นเยี่ยม
ครับ
หูจางปาง ไปเบิ่งเด้อ
ครับปู่ อืม
พอเพื่อขาด โอ้ยผ้าแพรไหมลูกหลานให้หมดเอามาว่าซั่น
ครับปู่
นี่แหละคือการเบิ่งเพิ่นเนาะ
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งมามาแล้วเพิ่นจะเลื่อนหูจะเลื่อนตาเลย
ครับปู่
จะเลื่อนอาหารอือพ่อ ปูนี่ว่า งวดนี่แหละว่าซั่น งวดนี่แหละ งวดวันที่1 เมษายนนี่แหละไม่คุ้มมากเลยวันที่31ว่าซั่น พ่อจะจัดให้ลูกสาวเลยคุณนาถือใจได้เรื่อง
ครับปู่
จะจัดให้เลยแม่ครู่อยากได้ทรัพย์สินเงินทองมาเลยพ่อจะจัดให้ เอาไปแบ่งปันเขาน้ำว่าซั่นว่า ลูกหลานเขาเต้นทุกหันเมื่อยทุกคนแต่ว่าทั้งเมื่อยทั้งมวลทั้งได้บุญเยี่ยม
ครับปู่
ทำบุญได้บุญเนาะ
ครับ
ลูกหลานกะน้อมจิตน้อมใจช่วยกัน รักษา ความดีความงามไว้จะเหี่ยนเนาะ เหี่ยนนี่ก็น่ารักเด้อเยี่ยม
ครับปู่
เหี่ยนว่ามันเหี่ยนธรรมดา
ครับ
เหี่ยนมือลูกชิ้นเหี่ยนมือเส้นเยี่ยม
<laughs>
เหี่ยนมือหอนงอกพร้อมเริ่ม
งอกความดีปู่
ทั่วงอก
<laughs>
เพราะว่าเขาใช้ก๋วยเตี๋ยวบอก มือเข่งเด้อเหี่ยนมือเข่งเด้อ แล้วก็เฉยกับมือเข่งเริ่ม
ครับปู่
โอ้มือจะไปเหี่ยนกับเฉยกันเนาะเอาคือมือเข่งบ้าฉันเด้อ
<laughs>
พ่อวาน พ่อไปรอเบิ่งเหมือนกันเริ่ม
ครับ
ลูกชิ้นพ่อกับไปชิมเบิ่งแล้วผ่าน ก๋วยเตี๋ยวกับผ่าน กองเง่าไปของบักชิดจอยพอน่ะ
ครับปู่
ป้า มาอลังการเธอเรื่อง
เสียใจอยู่บ่ปู่
ปานเฮียอีหยังผู้เรื่องปานเฮียอีหยังเขาว่างผู้เรื่อง
ครับ
ป้าเขามาตื่นคึงค่ะกึ่งค่ะกึ่งหนึ่ง ผ่านเป็นขบวนชื่อยังไงเนาะ
ครับปู่
ถือว่าลูกร้านได้ค่ะชมทางบุญพร้อมกับอีนั่งหนักเนาะเนาะ เป็นเจ้าภาพของเงามันได้บ่ได้ก็คือเก่าแบบแม่ครู่คนผ้าเฮ็ดบ่อยขันอีนั่งหนักหน่อยว่าเนาะ
ครับ
งวดว่าหันแม่ครู่กับบ่ได้แต่ว่าก็เฮ็ดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมทำต้นผ้าป่าไปถวายเพื่อสร้างมหาเจดีย์แล้วก็ได้แนวเขตแนวงาน ฟังดูเรื่องไทยผลเล่าเริ่ม
ครับปู่
แนวเขตแนวงานว่าค่ะ ภาษาไทยมือแนวพร้อมบอกเรื่อง
<laughs>
ได้เอาแนวมาสืบมางาน เพื่อ สะสมสร้างบุญหรือว่าเบิกบุญได้บวงสรวงก็ว่าได้เนาะงานประจำปี วัดก็ว่าได้เนาะ
ครับปู่
จะเป็นสิริมงคลให้สำหรับคนที่ได้ร่วมบุญและก็ได้ร่วมงาน ถือว่ากุศลอันยิ่งไงผู้เวทุวันว่าจังคือละเราจับไม่เรื่อง
ครับปู่
เพิ่นงวกยังมันขึ้นบ่เห็นบ่ งวกหน้างวกหลังบ่รู้เรื่องบ่เห็นบ่
บ่เห็นครับ
จับไม้กระบอกรู้เรื่อง
ครับปู่
ผู้ใดมันเฮ็ดบ่ดีแล้วว่าซั่นแล้วว่า ผู้ใดตีกันแล้วแล้วว่าแล้วเสียไม้กระบอกฟาดหน้าผากเรื่องเมื่อคืน
<laughs> ครับ
ไม่มีใครกล้าเหยียบ เนาะ โอ้ดีดีดีผ่าน แต่ว่างวกไปเรื่อง
ครับปู่
เขาจะว่ากูเสียวกันหลังเมื่อนรกกันด้วย
<laughs>
พวกกินเรากินยากันงวกเรื่อง
ครับปู่
กูเสียวกันหลังเรื่องมือหอดขวานว่าค่ะ ขวานถือจำหน้าผากกับมือ
<laughs>
<laughs> ช่างเคยไม่เคยคืออะไรเรื่อง
ครับ
เอาขวานจำหน้าผากเขากับมือเนาะ
ครับปู่
อ่ะ ผ่าน ถือว่าผ่าน ปู่รีก็เลยบอกว่า จะให้โชคให้ลาภแม่ครู วันที่31ไปรำถวายแล้วก็ ไปคุยสักหน่อยไปลืมเด้อ
ครับปู่
ไปกูไปใจก็ถวายแล้วเนาะ
ครับ
เมื่อครู่ว่าเสียแต่เท่าไหร่เพราะมันจะเด็กว่าสั่นไม่เป็นไร เดี๋ยวปู่ตาจัดให้แต่ว่าแล้วคือเก่าเลย
ครับ
คือทำถวายคือเก่างามไว้เรื่อง
ครับ
ว่าผู้เฒ่ามางามคักก็เด็กหน่อยก็บอก
<laughs>
งามไปขั้วหน่อยรักถึงกล้าเรายืมเอ้ยตายบ่มาคู่ไป แต่ไม่ควรไม่เป็นไรขอให้ปู่โชคขอให้ปู่มาขอให้ซึ่งทรัพย์สินมา แล้วก็เบิกทรัพย์สินเงินทองมาได้ลูกร้านก็จะจัดให้เหมือนเดิม เนาะหรือเนาะ
ครับ
พี่นึกค้าที่ทงกันอื้อนั่งพึ่งใจบอก พึ่งใจเพชรพรานชัยไม้ผู้งามยืม
ครับปู่
หนูยืมว่าค่ะหนูยืมพึ่งใจว่าค่ะ พ่อไปเบื้องหน้า ผู้งามหนูยืม
งามบ่ปู่
ตามถามว่าพ่อว่าผ่านบ่ผ่านหรือผ่านผ่าน
ครับ
ผ่านเนาะเป็นลูกเป็นหลานพ่อคือกันครับ กับคือนึกเนาะ
ครับ
บอกนึกว่าเป็นลูกหลานพ่อรู้แล้วแหละบอกนึกมันว่าจังไงมันกับมวนขนาดเคยมันแหบๆเรื่อง โกงข้อรองคือกันมันยังดังอยู่
<laughs>
เพราะว่าเป็นลูกหลานพ่อ
ครับปู่
มันใช่เสียงเรียกบอกนึกเนี่ย
<laughs>
กลับมา ใหญ่พ่อแต่แข็งแข็งเรื่องพวกก็ยังสะอ่อนก็ไม่คู่ให้สะอ่อนนะ
ครับปู่
ว่าจังไงก็ เก็บไป คนนี้เรื่องก็ยังดังว่าแค่ คือคนที่ ผู้ใดแข็งหมดเงินน่ะ
ครับ
พ่อสอนคือมันแข็งหมดเงินน่ะ แหกคนนี้ยังไม่คนมากเรื่อง
ครับ
เขามาจ้างฟังพร้อม ไอ้คนขาง่วน่ะเรื่อง
ครับปู่
อ้อมกอดมือสังหารว่าจังไง ว่าจังไงเรื่อง
ให้
อ้อมกอดมือสังหารว่าจังไง
ยังจำได้ดีนะปู่
ยัง เสียงบอก แล้วก็แตงโม พูดน่ะโอ้ยพอดีกันนั่งดังเรื่องเพราะว่ามันเป็นลูกหลานพ่อของหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ว่ากันได้ขนาดไอใช่ไหมคือนั่งดังเรื่อง
ครับ
โอ้พ่อกันเงินคนคือกันมาโทษมาคนเสียงแหบหมดเนาะพ่อว่าพ่อก็คือว่าเสียงแหบเพื่อกันนะว่า หามันอย่างคือยึดขายคือเข้ากันเนาะ
ครับปู่
แต่ไม่เป็นไรนักร้องในดวงใจของแม่ครูเนาะ อ่ะพยุงกันไปช่วยกันไปเรื่อยๆถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
ครับ
ทุกคนเข้ามาก็เป็นลูกเป็นหลานพ่อทุกคนเนาะ ไม่เป็นไรเอารับขันก่อนฝอยโดดเรื่อง ข้าวิผากวิจารไฟวิปุปับปับเนาะ
<laughs>
อันนี้นายลิขิตมะไรคำผมกับโนโสพัชรพร มะไรคำรวมถวาย มาจากชัยภูมิมือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญ อันนี้ก็เอฟคือรวมบุญมากผู้ละขอรอเคเรนเนาะเรื่อง
ครับปู่
ผู้ละร้านสองร้านหัวร้านนะเรื่อง ว่ามันวางเงินร้านหรือ
<laughs>
ลูกร้านพอผมว่าถ้าโปงกับเรื่อง
ครับปู่
มันโปงแตงเนี่ยเรื่อง พระอ้อมไปกินกลางหัวโอ้ พระอ้อมมือมาขึ้นมึนค่ะมาเกือบกินกลางหัวแต่ว่ามองแค่ขาเขียบก็กินโป้งพ่องำเงาะงำแงะ ลูกร้านพ่องอกเมื่อไรเรื่อง พวกพ่องอกเรียกกับหัวร้านพวกร้านกินเนาะ นั่งกินเบียร์รู้มาขึ้นเห็นคนหัวร้านไหนตื่นรู้เรื่อง
ครับปู่
รูปหัวเหลี่ยมมากมากมากก็มือเนาะ
ครับ
พวกพลิกบางความชั่วร้ายกับมือเอาหมวกมาใส่กับมือ พอความเอาปากกันนี้แกก็มันคือหัวร้านมือมันคือใส่หัวพอสังเกตดูเรื่อง
<laughs>
เบิ่งดูหันก็คือโอ้สะอดใจเนาะบอกหัวร้านเลย คันมึงมักแบบคือพ่อสิจัดให้อยู่เด้อ บ่มักแต่พอเริ่ม
ครับ
บอกว่าด้านๆว่ามันก็มัก มันบ่ปากคือเริ่ม
<laughs>
ก็คล้ายๆเรื่องมันนะ แต่ว่าเรื่องก็มักแต่ว่าก็ให้แสดงออกค่าพอแต่ว่าเราเรื่องเนาะ
ครับปู่
มันไม่เป็นไรนักแค่บังเอิญเนาะ
ครับ
มวนเรื่อง นี่แหละเขาว่าบุญ อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญเข้าใจไหม
ครับปู่
เพื่อให้ลูกร้านได้มือบุญดูว่าเท่ามัน ปกติเรื่องปีนึงไม่บุญเชื่อหนึ่ง
ครับ ครับ
แม่งบอก
แม่นอยู่ครับ
อันนี้พ่อให้มือบุญตลอดไหมเรื่อง
<laughs>
มือได้ตลอดท่านมาอยู่ไกลปู่ตามือบุญตลอดได้เหี่ย
จ้าปู่
บ่จักบุญนั่นบุญนี่บุญรู้หอปู่ตา บุญทุกวัด บุญนั่นบุญนี่น่ะเห็นว่าเขาเอิ้นบุญหมดเลย
ครับปู่
แสดงว่า ถ้ามาหาปู่ตาหรือปู่คือขาวลูกหลานก็มีบุญตลอดเนาะ มาเปิดกันเนาะน้องหนักน้อยเนาะ อันนี้คือผ่านมาทั้งของยืมหลายผู้หลายคนเนาะลูกเนาะ
ครับ
อยากให้พ่ออ่านชื่อก็ได้อีพ่อพ่อนำกับคุยก็ได้อยากจะยินเสียงกับของอยากจะยินชื่อกับของวัดพานอีพ่อผู้น่ะ ขวัญใจผู้ได้เรื่องพ่อน่ะ
ครับปู่
จะมึงมวนไปนะ พี่สมัยมณีนุชสำราญชื่อจือโพม อีหยังบูบานเกิดสมุติ ขอต่ออสมบูรณ์ นอชอสุดใจ อุดมรับบวิทยาลำปางราชินีนิพา เกณฑ์กีฬาพานุกิจอนันต์พารินีนาชิชา แล้วก็ อีหยังนี่ นิติยารัชดา พานุกิจเปรมสุดา วันนาเนาะร่วมบุญมาให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานทุกคนเรียกแต่อารมณ์เริ่มพ่อก็ได้หามืออยากรูดก็รูดมาเริ่ม
ครับปู่ ครับปู่
แต่มือยังบ่อยากรูดเป่ามาเริ่ม
ครับเมื่อนี้ว่าอยากรูดเป่าติปู่
พ่ออยากอ่านเป็นตูเป็นตูไปก็คืออะไรเริ่ม อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงใบ
แข็งไป <laughs>
ของแตงโมเจ้าปู่
การรู้แล้วนะ แต่ว่ามันเป็นแตงใบ แตงใบเขากับเขาว่า อยากเปลี่ยนคือไม่บอกแตงโม
โอ้ยเจ้าปู่มันขอดน้อย
จะเปลี่ยนเป็นอีนั่นแตงใบบอก เริ่มเบาเขี้ยวคือเราเริ่ม
ครับปู่
มันคือตัวหนังสือเล่าเนาะแตงใบ อีนางแตงใบ กราบคารวะปู่ตาเพราะว่า ชื่อแตงโมชื่อหวยไม่ถูกเปลี่ยนเป็นแตงใบดีกว่า โอ้เขาไม่ได้แตงกวาแตงย่างอันนี้เป็นแตงใบ แตงโมขอกราบคารวะปู่ตาพร้อมองค์ปู่คือพระค้าพร้อมกับองค์แม่ครูขอร่วมถือฉัตรเจดีย์9ชั้น ลูกขอใช้คุ้มข่างบุญขอให้อีนางแตงโมพร้อมครอบครัว จงมือโขกมือหลับมือโขกมือมันมืออายุมันขวัญยืนขอให้กิจการงานเจริญก้าวหน้าเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะนะทั้งแตงโมทั้งแตงใบกับว่า
สาธุสาธุปู่
แตงใบ อันนี้แตงนะ อันนี้แตงมันก็คล้ายอยู่ดิมันก็แปลกบูดูดิเนาะ อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมนางไพ่เราะหรือว่านางหัวเราะ นางอุดมไม่ใช่นางอุบล แล้วก็นางบางอ้อม นางจันทร์พิสมร พร้อมกับพัวโทง นิตยาบางอ่อนอังคณาจินตนาชัยวัฒน์มือถูกมือรักมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆขอให้ถูกหวยวันที่หนึ่งทุกคน แม่ครูว่า เบ้าจักคลิปนั่นคือก็ได้บอกพ่อว่าค่ะ เมื่อยว่าค่ะ พ่อละม่วนเหมือนเดิมบ่เท่าหรอกคือนี่ก็บ่เท่าบ่ดู แล้วจะไปกับเมื่อยของท่านอยู่บ่เมื่อยนะ ให้พ่อนั่งเบาแรงมดมือก็คือนั่งได้เอิ่ม
ครับปู
อันนี้เด้อกูขั้นเมื่อยก็ก้มนั่นคือ เนาะ
ครับปู
เนาะ
ครับ
บ่ได้เมื่อยได้เอิ่มเสียงกระดือผู้ใดว่าพ่อเสียงคือ
เสียงดีครับปู
เสียงดีจะจ่ายเนาะห้องได้เลย ขอจังหน่อยขอจังหน่อย โอ้หนาไว้คือ บักอีหยังก็มาเปลี่ยนคือบักชาบู
ซาบูต่อยซาบูครับปู
ต่อยชาบู
บักชะเจ้าชาบูขอจังหน่อยขอจังหน่อย เพิ่นบ่แม่นผู้เฒ่า ขอเขามันคือตายบ่บักอันนี้พ่อว่า ขากระชักโกนคักเกินคักคือเครื่องเว้ยคือพ่อระยะมันโตเว้ยคือพ่อเราไปยืนหักหักมันดู หันแค่คือมันลงลงเหมือนเรื่อง
ครับ
มันอ่อนว่อนนี่ยังเข้าคุกเข้าลงพ่อ โอ้บ่ได้แค่ข้ามันรวมคือ
ลีลา
พ่อเราเข้าใจผิดหรือเบ้ยคือว่าเขาจะล้มจะตายไง เขาถึงคือกับคือตายเนาะ โอ้บอกคือตัวช่วยข้าบูเอ้ย
ชาบู
อย่างคือไปทั่วคือทั่วเด่นเบิ่ง เครื่องกับบูมันถูก็คือบ่บู มันเรียนวิหนังก็คือเรื่อง อันนี้ผ่านมาทางช่องเขียนบอกเอ๊ะนอโชปียนัท วันนี้ณที่นี้อำนวยมงคลชัย พร้อมกับนั่งรถกันหน้าเนาะ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้กะนางสันชนีดวง